โจโจสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา cast มันว่างกันนะครับผมเราจะมา search Google กันนะครับว่า ก็มันว่างอ่ะ มันต้องทำยังไงก่อนอื่นมันต้องเข้าอันนี้ครับ <laughs> เออเคเคตอนนี้เราจะมา search Google ว่ามันมีอะไรน่าดูกันบ้างนะครับ search อะไรดีอะ อะไรดีวะ นึกไม่ออก นึกไม่ออก <laughs> มีแต่เพลงอะตามโทษ นึกไม่ออก ทำไงดี ทำไงดี <laughs> ทำไงให้รวย โอ้ยเข้าไปดูกูรู้ครับ ทำไงให้รวยปล้นธนาคาร ร้านขายทองครับพี่น้อง โอ้โห แต่สมัยนี้ ค้ายาบ้าขายไปเรื่อยนะเพราะรัฐบาลของไม่ เราไปหา รัฐบาลทักษิณนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพาดพิงอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยผมอันนี้ผมไม่รู้นะเรื่องนี้ผมไม่ยุ่งนะเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง แล้วหารวยแค่ไหนบางคนมีเงินเขาว่ารวยแล้วบางคนมีเงิน1 ล้านบางเขาว่าจนก็มี ให้ขุดดิน1 ไร่ โอ้โห ก็เงิม นะครับ เงิม <laughs> ทำไงให้รวย กำโทษ แล้วก็เราจะมา search อะไรกันอีกดีนะ เงิมนึกไม่ออกอะครับตอนนี้มันว่างครับมันไม่มีอะไรทำนะครับผม เงิม search อะไรดีอะ จุดจุดจุด search ทำพ่องจุดจุดจุด กระทงลอยกระทงออนไลน์ทุยเลยมาแล้วลอยกระทงออนไลน์ เลยมาแล้วจะลอยทำไมอีกโอ้โถ พูดถึงวันลอยกระทงผมก็ไม่ได้จัดเลยนะครับผม กำโทษ search อะไรดีอะ กลับไปตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เงิม ทำไม ต้อง search Google search กำ search Google ทำไมต้อง search Google ทำไมต้อง Google โอ้ Search Engine Google ผู้ค้นหาข้อมูลสินค้าบริการ เชดยังเยอะนะครับ มีหน้าทำไมเราต้อง search Google ทุย <laughs> งืมโอ้โห พระเจ้าผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ทำไมต้อง search Google ทำไม <laughs> ไม่เอาดีกว่า Google นี่รู้ทุกอย่างใช่ไหมครับ ถ้า Google รู้ทุกอย่างนี่ พ่อผม ตาย เมื่อไร <laughs> กรรมไม่มี ไม่มี กรรมคุณจะตายเมื่อไหร่ deadlock.com โอ้โห พระเจ้า โอ้ยอย่า search เรื่องนี้ครับ มันยังไม่ถึงเวลา โถ เงิม search อะไรอีกดีอะ และนี่กี่นาทีแล้วเนี่ยฮะ กี่นาทีแล้วเนี่ย 4 นาที โอ้ อีกยาวไกลครับ ดูดวงหน่อย ทุย จะดูทำไม เงิมอะไรดีอะแรงเงา โอ้โห ทาราแอร์แรงเงาก็มาเลย โอ้โห about เยอะมากนะครับผม search อะไรดีอะ ว่างจะ ต้องทำอะไรดี เงิม ยามว่างทำอะไรดีสุด ยามว่างเหรอครับ ผม search Google <laughs> กำโทษโทษ เงิมไม่ต้องดูอะ โอ้โห ผม search Google อยู่แล้ว ผมไม่เดือดร้อน กำเบย <laughs> กำเบยเฮ้ย อันนี้ของใคร เงิม อ๋อ ของพี่เอก กำเบยโทษโทษ กำเบยโทษโทษ เกี่ยวอะไรกับ YouTube เนี่ย เข้าไปดูหน่อยดีกว่า กำเบยโทษโทษ กำบายโทษ อีบานแจ้ทุย เอากำเบยโทษโทษ เอา channel นี่ว่ะ กำ ไปไปออกไปออกไป กำเบย เบย โอ้โห พจนานุเกียน จุงเบย จังเลยแสดงความแอบแล้วคนบอกปัญญาอ่อน วันนี้กินแมกนัมจุงเบยค่ะ จุงเบยในภาษาคาลังกาจะกระแลเปียกเธอน่ารักจุงเบยเธอน่ารักจัง ในคำถามเหมือนจุงแปลว่าจุงเบยแปลว่าควาย จุงเบยแปลว่าจุงควาย น่ารักจุงเบยแปลว่าน่ารักเหมือนควายที่ถูกจูง กำ จุงเบยนั้นเป็นการเปิดไฟในขณะเปิดไฟในขณะที่พิมพ์ทำให้คำศัพท์ไปเขียนว่าจังเลยเป็นจุงเบย เปิดไฟในขณะที่พิมพ์ ยังไงอ๋อ เปิดไฟในขณะที่พิมพ์ จังนั้นได้กดเลื่อนเข้าไปเนี่ยอ๋อ จากนั้นพาดไปทางด้านขวาทางที่คนเปิดไฟเวลาพิมพ์ มันต้องปิดไฟดิครับ เวลาพิมพ์ถ้าจังเลยไม่ได้พลาดเป้านั่นเอง อยากกินต้มยำยุงตายหมาแม่ปิดไฟจุงเบยนั่นเอง อ๋อเคเค get ละ <laughs> เบยเทย เงิม search อะไรดีอีกดีอะ <coughs> Search YouTube ดีกว่า You Noob you noob net เยสมีด้วย มันคืออะไรครับ เราต้องเข้าไปดู เราอาจจะ noob ก็ได้นะครับ โห <laughs> The Noob Network โอ้พระเจ้า โอ้โห You Noob Radio ก็มีนะ เข้าใจทำนะครับ <laughs> เข้าไปดู YouTube หน่อยดีกว่า ผมขอแสดงความยินดีกับกังนำสไตล์ด้วยนะครับผม กังนำสไตล์ก็ได้เป็น คือเป็นไงอะเป็นวิดีโอที่มียอดวิวมากที่สุดใน YouTube แล้วนะครับ ในที่สุดก็ล้มจัสตินบีเบอร์ออกไปได้นะครับผม <laughs> จัสตินบีเบอร์ก็เป็นวิดีโอที่ มียอด dislike มากที่สุดนะครับ แต่กังนำสไตล์เป็นวิดีโอที่มียอดวิวมากที่สุด แล้วก็มียอดไลค์มากที่สุดด้วย นะครับผม
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여.
นี่เราจะไม่ได้มาดูกังนำสไตล์กันนะครับ เราจะมา cast มันว่างกันนะครับผม Cast อะไรอีกดีอะ ดูอะไรอีกดีอะให้ดูไกด์ดีไหมเนี่ย on ไกด์อยู่ด้วย <laughs> on เฟซ เข้า YouTube อยู่ด้วย โอ้ Facebook โอ้โห ยอด search ก็เยอะนะครับ อะไรอีกดีอะผมก็ไม่มีอะไรจะ search แล้วนะครับผมก็ต้องกลับไปที่นี่ครับ กำ Google ต้องกลับไปที่นี่ แล้วก็กลับมาที่นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะ cast แล้วนะครับ มันว่างเกินนะครับ เดี๋ยวจะจัดกันใหม่นะครับ กับ มันว่าง part 3นะครับ ซีรีส์นี้จะจัดเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ